สวัสดีครับ มาพบกับเซลล์เจมส์ Channel อีกเช่นเคยนะครับสวัสดีนะครับ เจมส์จะมารีวิวในส่วนของตัว Mitsubishi Pajero นะครับ เป็นรุ่น Elite Edition นะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าสีขาวมุกอย่างด้านหลังเจมส์นี้เองนะครับ สีขาวหลังคาดำนะครับ ราคาจะเพิ่ม สองหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวเจมส์มารีวิวให้ดูกันนะครับว่าความสวยของรถและออปชั่นของรถเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ารถกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็เดิมๆจากโรงงานนะครับ จะมีในส่วนของตัวโลโก้ Pajero Sport สวยๆมาให้แบบนี้เลยนะครับ เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสีของหลังคารถเนี่ยจะเป็นหลังคาดำนะครับ ตัว Elite เนี่ยเราจะจดทะเบียนให้กับลูกค้าสองสีนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนตัวกระจังหน้านะครับ ตัวกระจังหน้าเขาจะเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับ บอกเลยว่าเท่มากๆนะครับ ในส่วนของตามิซูเนี่ยจะมีในส่วนตัวเรดาร์ให้ด้วยนะครับ เป็นตัว ระบบเตือนการชนหน้าตรงนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของตัวใช้กับระบบล็อกความเร็วแบบแปรผันความเร็วให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจมอธิบายให้ฟังอีกทีนึงนะครับ ว่าเป็นยังไงใช้งานยังไงนะครับผม เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวคิวตัว ซี นะฮะ คิวตัว ซี เป็นในส่วนของ คิ้วตัว ซี สีดำนะครับ แล้วก็มีในส่วนตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ด้วยนะครับผม สี่ จุดนะครับ และระบบฉีดน้ำล้างไฟหน้านะครับ มีมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ ในส่วนตัวไฟหน้านะครับ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ปรับสูงต่ำในหลอดเดียวกัน แล้วก็มีไฟ daylight ส่องสว่างเวลากลางวันให้ด้วยนะครับผม เท่มากๆ อันนี้เป็นตัวไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับผม นี่เท่ๆแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัวล้อนะครับ ว่าตัวล้อของ Elite เนี่ยเป็นล้อแม็กขนาดเท่าไหร่นะครับนี่ตัวนี้เป็นตัวล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นสีดำนะครับ ระบบเบรกเป็นหน้าดิส หลังดิสเลยนะครับ ระบบเบรกดิสทั้ง สี่ ล้อเลยนะครับ ยางเป็นของโตโยนะครับผม ตัวนี้ช่วงล่างเป็นช่วงล่างแบบ coil spring นะครับ เป็นโช้คนั่นเอง จะไม่ใช่ช่วงล่างแบบกระบะนะครับ เผื่อลูกค้านะครับท่านใดนะฮะที่กำลังแบบกังวลว่าเฮ้ยรถ Mitsubishi Pajero เนี่ยจะเป็นรถแบบช่วงล่างของกระบะหรือเปล่า เจมขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ใช่นะครับผม นี่ตัวนี้รถเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆนะครับ ก็จะมีในส่วนตัวบันไดข้างมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็เราตกแต่งเป็นในส่วนของตัวเบ้าลงมือเปิดสีดำนะครับ เพื่อตัดกับ ตัวรถสีขาวนะครับผมและ หูกระจกนะครับเป็นสีดำอันนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับ เราใส่คิ้วกันศาสตร์ให้ด้วยนะครับผมนี่เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ พอใส่คิ้วกันศาสตร์ไปรถก็ดูมีมิติสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเจมพาดูด้านในของรถนะครับ ว่าออปชั่นของรถเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเบาะก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้เบาะเนี่ยเจมขอบอกเลยคุณสมบัติของเขาคือระบายความร้อนได้เร็วมากๆนะครับ อันนี้การันตีเลยนะฮะจากที่ลองแบบจอดรถทดลองขับแบบตากแดดไว้แล้วขึ้นนะฮะบอกเลยว่าเบาะ ของ Elite เนี่ยระบายความร้อนได้เร็วมากๆนะครับ และมาดูในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยฝั่งซ้ายจะเป็นระบบ control เสียงนะครับ Control หน้าจอนี้นะครับเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับแล้วก็ ฝั่งขวานะครับจะเป็นในส่วนของตัวระบบล็อกความเร็วนะครับตัวนี้จะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับก็คือระบบล็อกความเร็วแปรผันความเร็วตามรถคันหน้านะครับบอกเลยว่ากรณีที่ลูกค้าเนี่ยวิ่งทางไกลเนี่ย ขับเนี่ยสบายมากๆนะครับผมนี่มาดูในส่วนตัวจอนะครับตัวจอก็จะเป็นจอเอ่อเป็นจอดิจิตอลนะครับพอดีเจมไม่ได้สตาร์ทรถนะฮะก็เลย จอตัวจอเนี่ยก็จะไม่ติดนะครับผมมาดูในส่วนของตัวระบบสตาร์ท ระบบสตาร์ทเป็นแบบปุ่มกดสตาร์ทนะครับระบบเขาค่อนข้างเยอะมากนะฮะอันนี้เป็นในส่วนของตัวระบบตัวปิดเปิดเซ็นเซอร์นะครับสำหรับใครนะฮะที่รำคาญแบบมีคนมาเดินอยู่ใกล้ๆนะครับก็สามารถปิดได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ชอบกรณีที่มันดังนะฮะนี่ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Paddle Shift นะครับระบบ change เกียร์ที่พวงมาลัยนะครับอันนี้มีให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะฮะเจมส์ขอบอกอย่างนี้นะครับว่าตัว Pajero เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใส่ออปชั่นมาให้แบบค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับสำหรับรถเจ็ดที่นั่งนะฮะ นี่ฮะ มาดูส่วนตัวคอนโซลกลางนะครับตัวนี้ก็ระบบแอร์นะครับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ และตัวเกียร์นะครับเป็นระบบเกียร์แบบแปด speed หรือว่าแปดเกียร์นั่นเองนะครับผมตัวเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับนี่เบรกมือไฟฟ้าใช้งานง่ายมากๆนะครับ ในส่วนของตัว ระบบขับเคลื่อนนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น โฟร์ wheel นะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณล้านหกแสนสามหมื่นสี่พันนะครับผม ใช้โหมดขับสองขับสี่ ขับ สี่ เอช แอล ซี สี่ แอล แอล ซี นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ขับสองนะครับก็ใส่วิ่งแบบในถนนปกตินะครับ สี่ เอช นี่กรณีที่ลูกค้าแบบ ฝนตกแล้วลูกค้าอยากทำความเร็วนะครับในโหมด โฟร์ wheel ลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้เลยนะฮะความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นโหมด โฟร์ wheel ได้เลยนะครับเพื่อต้องการให้รถเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะครับและตัว สี่ แอล ซี เนี่ยต้องวิ่งแบบบนถนนที่ค่อนข้างจะขรุขระนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนโหมดเนี่ยความเร็วไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้เจมให้ข้อมูลคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเจมอธิบาย เพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับผมและตัว สี่ แอล แอล ซี เนี่ยอันนี้ก็คือเส้นทางออฟโรดเลย เราต้องจอดรถนะครับแล้วก็ใส่เกียร์ N นะครับ แล้วค่อยปรับ มาไว้ที่ สี่ แอล ซี นะครับรถถึงจะเข้าได้นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวลงทางลาดชันนะครับกรณีที่ลูกค้าเขาเนี่ยก็สามารถใช้โหมดนี้นะครับในการช่วยในการลงแบบทางชันๆได้นะครับซึ่งจะ save ในส่วนของตัวระบบเบรกเราได้เยอะเลยนะครับและตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวการเลือกนะฮะ สภาพพื้นถนนนะครับก็ดีนะครับของตัว Mitsubishi Pajero เนี่ย นี่เดี๋ยวเจมเมื่อกี้เนี่ยเจมไม่ได้สตาร์ทแต่ว่าตอนนี้ผมสตาร์ทแล้วนะครับจอเขาจะเป็นจอดิจิตอลแบบนี้นะครับลูกค้าบอกเลยว่าเท่มากๆอันนี้ก็คือกุญแจนะครับโอเคเดี๋ยวเจมมาออกแป๊บหนึ่งนี่ เท่ๆแบบนี้เลย และถ้าเกิดว่าเราจะดูกล้องมองภาพรอบคันทำยังไงกดปุ่มนี้ได้เลยนะฮะนี่จะเป็นรูปกล้องนะครับกดปุ๊บ ภาพจะโชว์ขึ้นที่หน้าจอทันทีนะฮะ นี่เลยเท่ๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเจมปิดประตูแป๊บนึง นี่ครับผม กดอีกหนึ่งครั้งนะฮะนี่ โอ้โหแบบกล้องสามร้อยหกสิบองศา สุดยอดมากๆนะฮะ และแอร์เนี่ยแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับเดี๋ยวพี่คอยดูตัวเลขนะอันนี้ฝั่งซ้ายก็คือฝั่งผู้โดยสารนะครับ เราก็แยกได้ อย่างแบบบางทีแบบ ฝั่งซ้ายชอบเย็น ฝั่งขวาไม่ชอบก็แยกอุณหภูมิได้โอ้โหบอกเลยว่าใส่มาให้สุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องระบบ ทุกอย่างเลยผมขอบอกแบบนี้เลยแล้วกันก็สามารถเปิดประตูท้ายจากด้านในรถได้นะครับสามารถเปิดที่ประตูด้านหลังได้เดี๋ยวเจมไปสาธิตอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องรถก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูผู้โดยสารตอนหลังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว ด้านข้างรถนะครับนี่ฮะก็สวยๆแบบนี้นะครับตกแต่งสวยงามมากๆนะครับเป็นชุดของ Elite เขานะครับมีจอให้ด้วยนะครับจอผู้โดยสารตอนหลังนะครับมีชุดหูฟังไร้สายนะครับให้สองตัวนะครับผม แอร์นะครับก็เป็นแอร์ราวนะครับ มีให้สี่จุดนะครับฝั่งละสองนะครับผม ก็ถือว่ารถเนี่ยเย็นเร็วมากๆนะครับตัวนี้มีสำหรับปาเจโร่เนี่ยมีคอยทำความเย็นให้สองตัวนะครับผมไม่ใช่ว่ามีคอยทำความเย็นให้ตัวเดียวนะทำให้รถเราแบบ เย็นเร็วมากนะครับผม สำหรับตัวด้านท้ายรถนะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวสปอยเลอร์หลังมาให้อยู่แล้วนะครับใส่เป็นสีดำนะครับเท่ๆแบบนี้นะครับอันนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับคุณลูกค้า นี่ฮะด้านท้ายนะครับอันนี้เป็นรุ่น โฟร์ wheel นะครับก็จะมีในส่วนของตัว โลโก้บอกนะครับผมว่าเป็น โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับและ ด้านล่างนะครับก็ใต้กันชนจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ปลายท่อนี่ครับสวยๆเลยนะฮะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับมีให้สี่จุดนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเปิดประตูให้ดู ประตูท้าย นี่ฮะ ฟึบเปิดง่ายมากๆนะครับ สามารถเปิดที่ประตูได้นะครับแล้วก็สามารถเตะเปิดได้นะครับเซ็นเซอร์เตะนะฮะหรือว่าเซ็นเซอร์เท้าจะอยู่สองฝั่งนะครับอยู่ฝั่งนี้และฝั่งนี้นะครับจะไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับเพราะว่าเพื่อป้องกันกรณีที่ลูกค้าเตะเปิดเนี่ยประตูจะได้ไม่ต้องโดนลูกค้านะครับง่ายๆแบบนี้นะครับในส่วนของตัวระบบล็อกนะครับก็จะมีให้สองปุ่มสองปุ่มนี้ ทำงานแตกต่างกันยังไงอันนี้คือปิดเฉยๆฝั่งขวาคือปิดแล้วรถล็อกนะครับโอเค อันนี้เจมปิดลงเฉยๆนะครับประมาณนี้นะฮะ นี่เท่ๆแบบนี้เลยนะฮะ สีขาวหลังคาดำนะครับในรุ่น Elite เนี่ยจะมีแค่สองสีเท่านั้นนะครับถ้าเกิดสีดำเนี่ยก็คือดำหมดเลยนะครับคุณลูกค้า นี่เลย เท่ๆแบบนี้เลยครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเจมส์ก็ขอจบคลิปรีวิวรถปาเจโร่ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครนะฮะที่อยากจะได้รถเจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานนะครับก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดกับเจมส์ได้นะครับเดี๋ยวเจมส์แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเจมส์แปะลิงก์เพจเจมส์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ลิงก์ไลน์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับใครนะฮะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเจมส์ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเซลล์เจมส์ Channel ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวรถสวยๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะเจมส์ขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ